หันตมยังปัญจอาภินหปัจเจเวคณปาทังปนามาเส
ชราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ชรังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา พยาธิอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ ตาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่า พลาดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กามสโคมหิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กรรมทายาโท เป็นผู้รับผลของกรรมกรรมโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมปฏิสารโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะทายาโทภวิสามิจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหยปินหังปัจเวคิตาปัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองเนืองอย่างนี้แล
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ